สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาเจอกับช่อง Anitha Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาบอกเกี่ยวกับการมาร์กหน้านะคะ สูตรมาร์กหน้านี้ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยลดสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวเสี้ยนที่เกิดจากตามจมูก ร่องจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็แก้ม หรือคางตรงนี้นะคะ หรือบางคนมีบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ สิวอุดตันนั่นคือสิวเสี้ยนนั่นเองนะคะ ต่อไปไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสิวหัวหนองนะคะ สิวหัวหนอง รวมไปถึงคนที่มีฝ้ากระ แล้วก็จุดด่างดำ ไม่ว่าจะเอ่อรอยแผลเป็นนะคะ ที่ดำๆอยู่ที่เราแกะมาแล้วก็เป็นแผลเป็นนะคะ หรือว่าเป็นจุดด่างดำตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือของเฟิร์นเนี่ยจางลงมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เฟิร์นเป็นสิวเต็มหน้าเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าเฟิร์นติดสารสเตียรอยด์ หลังจากนั้นเฟิร์นก็ มาบอกต่อแชร์บอกต่อเรื่อยๆนะคะสำหรับสูตรที่เฟิร์นใช้ไปนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะเตรียมนะคะ อ่าอย่างแรกเลยนะคะ เฟิร์นก็ใช้เป็นแก้วค่ะ แก้วแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเฟิร์นก็จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าหาซื้อได้ในเซเว่นก็มีขายนะคะ จะใช้แบบซองก็ได้นะคะ หรือว่าแบบกระปุกโตแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเฟิร์นจะใช้เป็นผงห้อยสีนะคะ เฟิร์นใช้มาอย่างยาวนาน เพราะว่าน้องเนี่ยดีจริงๆ น้องเนี่ยช่วยลดรอยสิว แล้วก็คนที่มีสิวเยอะๆ หรือว่าคนที่หน้ามันทำให้เกิดสิว หรือว่าคนที่มีสิ่งสกปรกบนใบหน้านะคะ หมักหมมอยู่นะคะ สามารถช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวน้องห้อยสีของเรานะคะ จะช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ต่อไป ผงถั่วเขียวนะคะ ผงถั่วเขียวนี้นะคะ ก็ช่วยลดเกี่ยวกับการทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นลดสิวขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้หน้าของเราเนี่ยกระชับรูขุมขนนะคะ ทำให้ รอยแผลเป็นต่างๆเนี่ยที่เราจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ จางลงได้นะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เฟิร์นก็จะใช้แก้วแบบนี้นะคะ ต่อไป เรามาดูค่ะว่าเฟิร์นใส่ใส่อะไรบ้างนะคะ ต่อไปเฟิร์นก็จะใช้น้องนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้สองช้อนชาแล้ว เฟิร์นก็จะใช้เป็นผงถั่วเขียว ผงถั่วเขียวก็ประมาณสองช้อนชาเหมือนกันค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเฟิร์นก็จะใช้เป็น เจลว่านหางจระเข้นะคะ แกะมาได้เลยค่ะทุกคน นี่ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เฟิร์นไปแช่ตู้เย็นมาค่ะทุกคน เย็นฉ่ำมาก นี่นะคะ ใช้สองสองช้อนนะคะ ก็ตักใส่ไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง อ่า ทั้งหมดก็จะเป็นสามชั้นด้วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดู อ่ะ ดูค่ะ ชั้นที่หนึ่งผงห้อยสี ชั้นที่สองผงถั่วเขียว แล้วชั้นที่สามก็คือเจลว่านหางจระเข้นั่นเอง อ่า ต่อไปเฟิร์นก็จะคนนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ กลิ่นของน้องนะคะ ก็จะออกเหมือนกลิ่นแบบธรรมชาติเลยค่ะทุกคน เพราะว่าการมาร์คสูตรใบหน้าเนี่ย เฟิร์นไม่แนะนำว่าให้แต่งสีแต่งกลิ่นใดๆนะคะ อ่า คนได้เลย นี่นะคะ น้องก็จะแบบเนื้อละเอียดมากค่ะทุกคน คนค่ะ คนให้เข้ากัน อ่า เสร็จแล้วค่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการล้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราล้างหน้าไปด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะล้างหน้าให้ทุกคนดูเลยนะคะ อ่า แล้วก็ล้างด้วยสบู่ด้วยค่ะ อ่า อันนี้โฟมล้างหน้าได้เลยนะคะ ล้างหน้าได้เลย ล้างสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าให้สะอาดก่อนที่เราจะลงการมาร์กหน้าทุกครั้งนะคะ ล้างไปได้เลยค่ะ ล้างไปให้สะอาดเลย ล้างไปเลยค่ะ นี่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  มือจมูก แก้ม ตา หน้าผาก คาง ถูไปเลยค่ะ อ่ะ โอเค ก็น่าจะหลุดหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็ล้างน้ำค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ เมื่อเฟิร์นล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเฟิร์นก็จะ ลง นี่เลยค่ะ สูตรมาร์กหน้าของเราที่ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยลดสิว ฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึงทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ทาบริเวณใบหน้าได้เลยค่ะ อื ม ทาไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็วนๆนวดๆได้เลยนะคะ สูตรนี้ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะทุกคนง่ายมากๆค่ะสำหรับผิวที่บอบบางผิวที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเฟิร์นจะมาให้ดูนะคะว่าน้องเนี่ยเนื้อแบบโอ้ละเอียดมากแล้วเย็นฉ่ำมากเพราะว่าเฟิร์นแนะนำว่าเจลว่านหางจระเข้ค่ะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะเพราะว่าเมื่อเรามาร์กหน้าเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าสดชื่นอันนี้เฟิร์นกลับมาจากทำงานนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเข้านอนเราก็ต้องอาบน้ำก่อนอาบน้ำเราก็ต้องมาร์กหน้าก่อนเลยอันนี้เป็นสูตรของเฟิร์นนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เลยนะคะสูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีแล้วก็ค่อยไปล้างออกได้เลย นี่ค่ะทาทั่วบริเวณใบหน้าของเราเลยเพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยหน้าของเราเนี่ยเจอมรสุมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฝุ่นแสงแดดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น แสงแดดฝุ่นต่างๆก็ช่วยหน้าของเราเนี่ย หมองคล้ำแล้วก็เหี่ยวโทรมมากเลยนะคะสิ่งสำคัญคือการมาร์กหน้าเพราะการมาร์กหน้าเนี่ยช่วยขับสิ่งที่สกปรกออกจากใบหน้าได้ดีมากๆและช่วยบำรุงหน้าของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า มาร์กไปได้เลยค่ะ อ่ะทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะสูตรนี้อย่าลืมว่าเฟิร์นแนะนำทำตอนกลางคืนนะคะมันจะดีมากๆเลยเพราะว่าของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นก็ทำตอนกลางคืนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพอมาร์คครบนะคะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาให้ทุกคนดูว่าน้องเนี่ยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะสามารถนำสูตรนี้ไปใช้กันลองลองดูนะคะลองไปปรับใช้กันดูว่าดีจริงไหมนะคะแต่เฟิร์นอยากบอกว่าตั้งแต่เฟิร์นทำ YouTube มาเนี่ยถ้อยสีคือตัวที่เฟิร์นเปิดรีวิว YouTube ได้เลยนะคะเพราะว่าเฟิร์นใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าไม่ดีจริงนะคะเฟิร์นก็คงจะไม่ใช้จนถึงปัจจุบันเนาะนี่ค่ะขวดปัจจุบันก็จะหมดอีกแล้วนี่แล้วก็น้องของราคาของน้องเนี่ยราคาย่อมเยามากเลยนะคะทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือขายกันตาม TikTok Lazada Shopee ก็มีแล้วนะคะแต่ทุกคนเฟิร์นแนะนำว่าให้ซื้อกับคนที่มีบัตรตัวแทนนะคะอันนี้เฟิร์นไม่ได้ present อย่างไรแต่ว่าเฟิร์นก็ซื้อในบัตรตัวแทนนะคะเฟิร์นว่าเออมันมั่นใจปลอดภัยกว่าเนาะไม่ต้องแบบกลัวว่าของปลอมหรือว่าอะไรนะคะเฟิร์นก็แนะนำอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราต้องสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาล้างหน้าไปพร้อมกันนะคะ ก็คือครบสิบห้านาทีแล้วนะคะหน้าของเฟิร์นก็จะมีความตึงมากๆเลยอะค่ะอันนี้ก็ ก็คือจะแห้งหมดแล้วนะคะทุกคนเหลือน้องนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะหน้าผากก็แห้งสนิทเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาล้างหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ ตึงมากค่ะทุกคน เราจะล้างหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ใช้เป็น โฟมได้เลยนะคะนวดที่หน้าได้เลยระวังเข้าตาด้วยนะคะ นี่ค่ะนวดไปได้เลย ระวังเข้าตาด้วยนะคะ ถือไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอจะล้างให้ดูแค่ข้างเดียวก่อนนะคะว่าการเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค มันก็จะนวดนวดให้ทั่วเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะ เราก็ล้างแค่ข้างหนึ่งก่อนนะคะ อ่า อืม อ่ะ ข้างเดียวค่ะหน้าของเราเนี่ยลื่นมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะฝนแนะนำเลยก็คือมาร์กได้เลยนะคะสำหรับที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคนแล้วใช้ได้จริงๆนะคะเรามาล้างทั้งสองข้างกันค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็ได้ล้างทั้งสองข้างนะคะล้างอีกทีนึงค่ะ สนุกร่าเริงมากค่ะอันนี้นะคะอืม อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการล้างทั้งสองข้างแล้วนะคะควรจะให้ทุกคนเห็นถึงความแตกต่างว่า ระหว่างการที่เรามาร์กหน้าเนี่ย หน้าของเราเนี่ยก็จะมีความที่แบบเต่งตึงขึ้นกระชับขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าของเราเนี่ยอิ่มฟูขึ้นนะคะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยหน้าของเราเนี่ยมีความลื่นขึ้นใสขึ้นนะคะแล้วก็รอยแกะต่างๆที่มันเป็นสิวนะคะก็ รู้สึกว่าจางลงนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำเลยนะคะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอนค่ะทุกคนลองนำปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะถ้าเฟิร์นใช้แล้วดีใช้แล้วเห็นผลเฟิร์นก็จะมาแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่า ทดลองกับตนเองแล้วมันไม่โอเคมัน say no นะคะเฟิร์นก็ no say นะคะทุกคนเฟิร์นก็ไม่นำมาเผยแพร่นะคะสำหรับส่วนนี้เฟิร์นแนะนำเลยนะคะง่ายๆแล้วได้ใจแล้วก็ที่สำคัญคือ เห็นผลใช้ได้จริงนะคะเกิดประโยชน์ด้วย งบน้อยๆก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ราคาประหยัดทำให้หน้าของเราเนี่ยดีขึ้นด้วย เฟิร์นแนะนำทั้งใจไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เฟิร์นก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สูตรต่อไปคลิปหน้านะคะ ฝากกดกระดิ่งให้เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ